ถ้าเป็นเงินลาวเฮานี่ใบหนึงนี่เท่าไหร่นี่ครับ
ได้ตัวสองแสน เดี๋ยวนี้แสนหนึ่งต่อเจ็ดสิบพันเลย ใช่จะบอกเมื่อไงเส้นหนึ่งแปดสิบเด้อค่ะ
ตัวนี้บ่ แบบนี้มันบ่มีลูกติ้งเนาะ
แม่น แม่นบ่มีลูกติ้ง
มันใช่ไม่ได้ไม้สิบแปดกั้นซื่อเนาะ
มันจะมาสิแปดอย่างแบบมาเจาะบิลัดอันเนี้ยช่องนะ เจาะแปนเนี่ย
เออบ่แล้วบ่เนาะ
เจาะบิเออบิแปนช่อง
เออ
นั่นเลย
โอ้เนาะโพดแล้วนี่พี่น้องเอ้ย อ่าม่วงค้างพอจังว่าขายบ่ออก สิซื้อมาจะใช้กูเกลี่ยแท้นี่ จนว่าเน่าจนเหี่ยวจนเปื่อยเบิดนี่เนาะ อยากก็อยากโพดลอกกันนี่ <laughs> เบิ่ง มันเน่าเนาะ มันเน่ามันมันมันเปื่อยไปแล้วนี่พี่น้องเอ้ยเนาะน่ะ ทีมงานซื้อมากินนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ มันโอ้ อืม เอาไว้ดอกนี่เนาะ กินแล้วพี่น้องเนาะกินอิ่มแล้วก็แซวนี้ อ่าเบิ่งเดี๋ยวเก็บไป ละเอาไปคืนเราพุ่นละเนาะ อาจจะแม่นถ้วยจานอันนี้มันอันนี้อยู่ตรงนี้ก่อนพี่น้องมันเป็นฟุยเหรอ อืมเนาะไวหรอกอันนี้เนาะ มันเปื่อยเดี๋ยวกินเจ็บท้องนี่งานเข้าอีก
กินจนออก
อันนี้มักทั่วไปใช่นี่ เอาเดี๋ยวตัวนี้จังมาเก็บเนาะ เดี๋ยวไปคืนเราพี่น้องอันนี้มากระแตบ อ่าหมักตัวเฮเนาะ แต่ว่ามันจะแตกต่างกับคือคืออยู่บ้านมันเสียงบ่ค่อยมักปานใดนี่พี่น้องมันเป็นมันเป็นคือคน กินมันจะแค้น
มันมัน
ฝาดนะเอาง่ายๆซะมันฝาดแฮง อืดเนาะมันสิเว้ากัน เออเอาเดี๋ยวช่างเอาจานนี้ไปคืนเราก่อนเนาะพี่น้องเนาะพอดีก็ตัดภาพมาก็นี่แหละพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มา อยู่หน้าบ้านเฮือนซานของทางน้องน้ำเนาะมาอัปเดตเยี่ยมยาม เบิ่งน้ำกันนั่นแหละพี่น้องเนาะ อ่าใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยจ้อยจ้อจี้เข้ามาเลยเนาะเฮือนซานลานแป้นก็ใกล้สิ อ่าความสำเร็จก็ใกล้จะมาฮอดมาถึงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็พอดีทางพ่อน้องเปลวเนาะพี่น้องเนาะก็มีทางผู้ใหญ่ใจบุญ อ่าเพิ่นให้ทางพ่อน้องเปลวนี่มาถามทางน้องน้ำและก็ทางครอบครัวเรานี่แหละพี่น้องเนาะเรื่อง อ่าในการต่อเติมบ้านเฮือนซานเนาะ อ่าเรื่องระเบียงพี่น้องเนาะอ่าระเบียงนี่ อ่า ถ้าว่าพี่น้องเห็นดีนำก็ โอเคเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าทางบ่เชื่อนี่ก็ว่างามพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮาต้องถามเบิ่งเจ้าของเฮือนเพิ่นนำว่าเพิ่นสิเห็นดีนำบ่เนาะ อ่ามันเป็นระเบียงแบบว่านั่งนั่นแหละพี่น้องเอ้ย นั่งโซนทางนั้นแล้วก็ทางนี้นำหั้นแหละเนาะ แล้วก็ต้องถามช่างนำอีกว่าเพิ่นสิ เฮ็ดเป็นหรือบ่เนาะ ทางพ่อเพิ่นส่งรูปมาให้เบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิคร่าวๆก็สิเป็นระเบียงแบบคือเฮานั่งตาม อ่าห้านค้าทั่วไปเนาะประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่ เนาะ อ่าแต่ว่า มันก็ต้องใช้เวลาอยู่ได้พี่น้องเนาะ เอาอันนี้ทางพ่อเพิ่นฝากให้มาถามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะถามทางครอบครัวเราแล้วก็พูดคุยนำกันนี่แหละเนาะถ้าพี่น้องเห็นดีนำกะ หรือว่าทางครอบครัวเราเห็นดีนำกะแม่นว่าปรึกษาพูดคุยกับช่างแล้วก็แม่นดำเนินการเนาะเดี๋ยวทางผู้เชี่ยงก็สิโทรบอกทางพ่อเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะทางพ่อเพิ่นให้มาถามรายละเอียดเบิ่งนำกัน ถ้าเป็นมาจังใดก็จังว่ากันบัดนี้พี่น้องเนาะ เออเอาไปพอแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปไปพอแล้ว อืม หานบ่ได้ซื้ออันอันนี้มาซ้ำอันนี้เนาะ ทางกินน้ำแล้วบ่เนาะ อ่าเดี๋ยวซื้อน้ำก้อนเป๊ปซี่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมาให้สร้าง ปอเนาะ เข้าอัน วงกบเรียบร้อยแล้วเนาะ คักแล้วเนาะเออได้ยินว่าสังกะสีเนาะคือว่าทางบ่จันเอามาแล้วบ่หรือว่ายังอยู่ ใช่ ยังจ้ะนี่เนาะยังบ่ทันได้เอามาพี่น้อง อืม โอ้เนาะความสวยความงามพี่น้อง เอ้อเอา เบิ่งนำกันนั่นแหละเนาะทางสร้างนี่ก็จักหน่อยก็หยุดเด้นี่มีแต่งานเข้าซ้ำเนาะ โอ้ใช่นี่อันนี้เอาไว้ใช้นี่นี่ เออ ยังไง
มา
โอ้ยกำลังกินข้าวเนาะ
นะ
อ๋อได้ยังกินอ่ะนะ
มันหันพวกน้องละ
โอ้อันนั้นแล้วมีหยังอ่ะนะ
<laughs>
ปิ้งไตบ่ ปิ้งตับไตใส่พุง
แม่น
<laughs> ปิ้งไก่เนาะ
มามาขึ้นมาปัน
เดี๋ยวเอากินเลยเอาจะมากินมาแล้ว อืม เอากินกินเนาะแต่ว่าอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาอยู่มื้อนี้กันเนาะ
อืม
เอออันอันนี้เอาไว้ใช้นี่นะเอ้ย ถ้วยนี่
เอาไปนี่แหละ
ปะนั่นแหละ
อันนี้บ่
แม่
อ๋อเอา เพราะว่ามันทีมงานมาหลดอันนี้เก็บมาไว้ก่อนพี่น้องเขาบ่ได้อยู่เด้ อันอันนี้อันนี้เอามากินได้เอ้ยกินกับแจ่วนั่นแหละเนาะกับข้าวกับน้ำ อืม เอาเนาะกินกินเนาะเชิญแซ่บเชิญแซ่บ ข้าวเที่ยงเนาะ
เลย
อ๋อเสียงสดแล้วหลังชวดรถพี่น้องปาน สดกันแท้นะ บ่หยอกเลยพี่น้อง <laughs> อ่าคนกินแซ่บกินนัวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แหละเนาะสุขภาพจังบ่เจ็บบ่ออดกินข้าวกินน้ำแซ่บนี่ ว่าบ่เจ็บบ่ป่วยแล้วเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ เออเอาไปแหละเนาะเดี๋ยว จังขึ้นไปถามพูดคุยนำกันเนาะทางน้องน้ำอ่าอยู่เทิงพุ่นละพี่น้องเนาะ โอ้เนาะ เอ่อเดียวขึ้นไปนี่คือว่าต่ำอยู่เด้เนาะ อ่าบัดเดียวลงมานี่ห่วยคือว่าสูงได้พี่น้องเอ้ย โอ้ กำลังเริ่มติดตั้งเนาะ ใส่ขอบ อ่าบานประตูประตู อืม โดยเอาเนาะ สบายดีรอบบ่าย อ่าอากาศไข้แน่มื้อนี้เนาะมันบ่แดด แต่ว่ามันเป็นน้ำเอ้าคือฝนนี่แหละสิตกลงมาบัดนี้ เออ อ่า โอ้ทางน้องน้ำเนาะ โอ้ยเนาะเดี๋ยวจังค่อยขึ้นไปอันหันค่าอยู่นี่เพิ่นเปิดอยู่บ่เนาะ หันค่าหม่องที่เฮาไปมื้อนั้นเพิ่นเปิดอยู่บ่ เปิดอยู่บ่ น้ำก้อนก็มีอยู่บ่
น้ำก้อนบ่มี
เออห้านได้สามีน้ำก้อนนะ
มีแต่อยู่บ้าน
เอาอันนี้บ่แม่นบ้านสกีบ่ เออ ย่างไปซื้อน้ำก็ได้ใช่ไป เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าสิซื้อน้ำก้อนมาแล้วให้สร้างเพิ่นกินเป๊ปซี่ ตอนเขาเจ้าแซ่ก็มีอยู่มั้งเนาะ ขวดใหญ่ ไป สร้างเขานี่ เอ่อ ไปเดี๋ยวจังว่ากันก็ได้เดี๋ยวจังคุยกันเป็นเอา ผมมีน้ำก้อนเนาะ
โดย
โอ้เขาเจ้าบอกเอาน้ำก้อนมาขายอันนี้เนาะ โอ้ เออเนาะ เป็นจังใดเนาะเวียกงานเฮือนซาน ใกล้สิแล้วแล้วบ่
โดย
<laughs> เห็นเขาเจ้าใส่หวานเนี่ยเนาะ
โดย
เอ้ยบงหวานเนาะบงหวานบ่ลืมกบ บงกบเนาะ อืม อัน ในตู้นั้นเราเมาแล้วบ่เสือ
มาเอาแล้ว
อ๋อเมาแล้วบ่
โดย
เออ เอาซื้อน้ำก่อนเนาะ คันว่ามีก็เอาเอาขวดใหญ่ก็ได้น้องเด้อ
โดย
เอาขวดใหญ่ขวดอันน่ะนี่แหละ
ไม่ใช่ตาอันนะ
อืม
โอ้ไปชุกุอันไปกุ
อ่า
เจ้าของ
น้ำก้อนมีบ่ไหมคะ
บ่มี
ก็บ่เอาน้ำก้อนมาเนี่ย
โอ้ตูน้อยๆมันบ่
โอ้ยเนาะ เอาขวดใหญ่หันก็ได้ เอาเป๊ปซี่ขวดใหญ่หันก็ได้ พายุอากาศมื้อนี้มันอย่างนั้นเลยเนาะ
เอาตุกนึง
ธรรมดาอยู่ใช่เนาะ โอเคเอาขวดนี้ละ เอาสักสองขวดก็ได้อีกขวดหนึ่งอ่ะชุมเจ้าเมื่อกินครอบครัวชุมเจ้าแบ่งกัน
ไม่รุ่นกระเพาะป่ะโอเคโอเคนะ
สร้างเพิ่นกินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
เออ โอเคเอาละแบ่งกัน อ่ะแม่ค้าเท่าไรก็พออยู่บ่
สี่สี่พัน
อ๋อ
มันบ่ได้แพง
ขวดเท่าไรก็
ขวดซาวสอง
ขวดเซาซอง โอ้ธรรมดาซะเนาะ อืม อืม
จะไปเก็บทางเลย
ส่วนหลายอันอยู่พี่ก็ใช้เงินเงินเวียดคือกันบ่แม่ค้า
ใช่
เออ ใช้คือกันบ่
ดู
แบบว่าเงินเงินบาทเฮาเด้ใช้คือกันบ่เงินไทยนี่
บ่มี
บ่ค่อยมีแม่นบ่ เออ
เขาไม่ได้ใส่บ้าน
ส่วนหลายบ่ค่อยใช้เนาะ
ดู
มีอยู่บ่เงินเวียดเฮาขอเบิ่งจักใบแหน่ได้บ่ บ่เคยเห็นนะ
ไม่เคยเห็น
เคยเห็นอยู่ตั้งแต่พุ่นแต่อยู่บ้านนั่นพุ่นพี่น้องเอ้ย
ไปดู
เบิ่งใบหยัง
ได้ห้าเซน
ใช่ใบหยังอันนี้นะ
โอ้ยไร
ห้าแสน
ฮะ
ห้าเซน
ห้าแสน
ใบห้าแสน
แม่
แม่น
อ๋อเบิ่งพี่น้องเอ้ย ใบห้าแสน
ตัวนี้สิบพัน
ใบห้าแสนนี่คือเงินเวียดซั่นบ่
แม่นเงินเวียด
แม่น
อันนี้พี่น้องเอ้ยโทษเด้อ ถ้าเป็นเงินลาวเฮานี่ใบหนึงนี่เท่าใดนี่นะครับ
ได้ตัวสองแสน เดี๋ยวนี้แสนหนึ่งต่อเจ็ดสิบพันเลย
ตัวนี้บ่
ใช่จะหอเมื่อไงเส้นหนึ่งแปดสิบเด้อค่ะ ไหนใบใช้เงิน
อ๋ออันโทษเด้อใบนี้น่ะเป็นเงินกีบเท่าไหร่ก็ เจ็ดสิบบ่จะว่ากิน เจ็ดสิบพันกีบต่อใบ
แม่น
โอ้โอ้แสดงว่าอยู่นี่นี่ราเต็มเลยนี่เนาะ อันนี้ใบใบห้าแสนเนาะ
แม่น
ใบห้าแสนตัวนี้ได้อสะ
สิบ
สิบพัน
ใบสิบพัน
แม่น
โอ้น้อยเนาะนี่เนาะ
น้อย
โอ
ใบสาวมันหมดเอาอ้อกแล้วซื้อค่อยก็ไปเวียดดุต้องไปซื้ออยู่เครื่องเวียดมันบ่มี
โดยโดย พอไปซื้อเครื่องหนึ่งไปซื้ออยู่เวียดเนาะไปใช้ใช้เงินเวียดซื้อเนาะ
อืม เอาต้องเปลี่ยนเอาบางเทื่อก็สั่งเอา
อืม โดยเขาซื้อเอาจะได้จักใบได้บ่ซื้อต่อเจ้า เอาใบหนึ่งนี่ก็ได้เจ้าไล่เท่าไร สิเอาติดตัวไว้ซื่อๆอันนี้เท่าไรนี่นะ
เลือดไหล
เจ้าบ่มีเงินเวียด <laughs> ใครให้เสียดาย
โอ้ยยังสิไปซื้ออยู่เนาะ
นี่เงินหายังเส้นหนึ่งอยากได้
เจ้าสิไปซื้ออยู่บ่แม่นบ่
ค่อยเสียดาย
ซื้อใบหนึ่งอะ เนาะ อะ ได้บ่ทำบ่ได้อะไรก็อย่า
เสียดาย
เจ้าบ่อยากขายใช่บ่
จักสิขายแบบใด
สบายเขาอยากไปเขาอยากไปอยู่เวียดเขาบ่เปลี่ยนดอก
ฮะ เอ อ
จักสิได้
แบบซื้ออยู่เวียด
อืม
สิเปลี่ยนแบบใดนี่
มันถูกกว่า
แบบ
อ๋อคันว่าเราเอาเงินตัวนี้ไปซื้อนั่นถูกกว่าใช่บ่ไหมครับ
เอาเงินเวียด โดย
เออคัน
อันนี้ข่อยรวมทั้งหมด ซื้อแพงขายต่อเห็นเราก็ต้องเอาเงินเขาเราไป
อ๋อ
ซื้ออยู่พี่ซื้อเงินลาวเราไปขายต่อเราต้องเอาเงินเวียดแล้วซื้อเครื่องเขาเลย
คันว่าซื้อเงินเวียดเลยตรงนี้มันก็สิราคาถูกแม่นบ่
แม่น
ถ้าเอาเงินลาวเราไปซื้อได้ใช่
เขาไหลซ้ำกัน เราก็ลุก
เอาเรารูปแล้วเนาะ
แม่น
เออเนาะพี่น้องการค้าการขายมันต้อง ไวเด้เนาะ อืมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังถามเอาเก็บไว้ก็ได้เด้อ
เด้อ
อ่า เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยเงินเวียดเนาะใบห้าแสนกับใบสิบพันมีอยู่สอง
แม่น
เนาะ
มันหมดเด้ค่ะขายมักหุ่งก็รวมรวมเก็บโอ้ยโดนหลายเติบเลยนี่
อืม เพื่อสิไล่ได้นี่ก็เนาะ
โอ้เพิ่นสิได้นี่
โอ้พอได้เฉพาะเจ้าจังบ่อยากให้ซะอันนี้เนาะ เออเอาขอบใจดาราไหมค่าเด้อ
เด้อ
เออเด้อไปเนาะ
อ้าวเงินทอน
เงินทอน
ใช้เงินอ๋อ โอเคไปซะเนาะ นั่นแหละโอ้ย่องยายแค่นี้ผลสิมาได้ได้นี่ ขึ้นมาอีกเลย อืม เขาเจ้าขึ้นกล้วยอันนั้นเนาะ
โดย
อ๋อเนาะกล้วยไม่ได้นั่นน่ะ กล้วยบ่ได้มีบ่เจ้าเจ้าบ่ได้ปลูกบ่
บ่มีบ่มีดิน
อืม มีแต่
ดินดินมัน
มีแต่ดินมันหั่นเด้เนาะ
แม่นมีแต่ดินมัน
อืม
เพิ่นมีดินหลายไคสิปลูกกล้วยแหน่ปลูกมันแหน่
อ๋อ ส่วนหลายเขาเจ้านี่ก็มีแต่ปลูกกล้วยเนาะ
โดย
อ่าปลูกกล้วยไว้ ไว้ขาย โลนึงนี่ก็หลายบาทอยู่ได้เนาะแพงอยู่ได้หลายกีบอยู่ได้พี่น้อง
โดย
หลายพันอยู่ได้ บ่แม่นเจ็ดแปดพันพุ่นบ่จักบ่ กล้วยนะโลเท่าไหร่เนาะ
บ่รู้คือกันบ่เคยขาย
เพราะว่าเคยซื้อน้ำเขาเจ้าอยู่อยู่บ้าน กระตูบ แพงอยู่ได้
โดย ประมาณอยู่แถวนี้ประมาณโลสามพันฮะ
เออ
ตะเบิ่นตะงานให้ตะดักเด้ ตะดักหมดแล้วไร
อย่างนอกบ้าน
ถ้วยถ้วยไผเขาเอาตำแจ่ว ถ้วยซาวเพชร
จะได้ล่างไว้ให้แล้วเดี๋ยวเขาเจ้ามาเอา
ถ้วยซาวเพชร
น่าจะแม่นเพราะว่าเฮาเอาไว้เห็นยันมันเหี่ยเด้
ก็ตะงานบ่เพชรก็
ก็ได้เอาไปไว้ น่าจะแม่นถ้วยสาวเพชรนั่นละ เพราะว่าเห็นเขาเจ้ามากินเมี่ยงน้ำกันอยู่ นี่แหละ
อืม
เออ เอาเนาะเอา น้ำมาให้ช่าง ไว้ขวดหนึ่งก็ได้เฮ้ยมียังนะ
ขอบใจเด้อ
โดยบ่เป็นหยังน้องไปเราขึ้นเอาไปให้ช่างเพราะได้เหลือบ่เชียงมีแนวเว้านำอยู่เนาะ
เด้อ
สนใจค่ะ
อืมสร้างกับงานเข่าลายแล้วเนาะ
เอาได้ได้ได้เอา
หับสายน้ำก็บ่ทัน โอ้ยูรถนี่ โอ้ เอากินน้ำก่อนเด้อพอเด้อ
นะ
จะจะเอาได้
น้ำกินได้ก่อน กินเพราะน้ำก้อนบ่มีได้จะกินตอนมันเย็นนี่ละเนาะ
เย็น
อ่า โอ้กั้นอันนี้แหละนี่เนาะ เออบัดนี้ทางนี้ได้ซะ
อันนี้ก็ขั้น
อ๋อยังสิกั้นอยู่ตัวนี้ก็เนาะ
ตัวนี้ก็ขั้น
กั้นมานี้เนาะ อืม กั้นนี้แล้วก็ทางนั้นก็กั้นนี่คือกันเนาะ
ตรงห้อง
อืมกั้นสองห้อง อ่าโอ้ลูกติ่งเนาะ งามงามลูกติ่งนี่พี่น้อง อ่าลงสีจักหน่อยโอ้คักแล้วนี่เนาะ แป้นบ่พอใช่บ่เจ้าว่านะ
เป็น
โอ้ดีก้ำกึ่งเนาะ ดีกระเทิน อืม คันว่าคันว่า ขาดลายแล้วก็ใครอยู่เนาะ อ่า เนาะเอากำลังไล่ตัดพี่บ่หนังคาสิมามื้อนี้บ่
แม่น ว่าจันว่าจะมาตอนบ่ายนะ
อืม นึกว่าเพิ่นมาส่งแต่มื้อเช้านี่เนาะ
บ่
ยังอยู่บ่
ยัง
พอเห็นในคลิปรถนึกว่าบ่จันมาส่งแต่เช้าว่าคือสิไวแท้ว่ะ
อืม
เออแต่บ่แม่นเนาะมาเห็นยังบ่มีหยัง เอาเอาเนาะ อันนั้น เดี๋ยวให้สิถามเพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นฝากให้มาถามเพิ่นอยากเพิ่นอยากซอยต่อเติม พอต่อเติม เอาเดี๋ยวทางช่างเขาเบิ่งน้ำกันก็ได้เดี๋ยวจังว่ากันเนาะ นี่เด้อมันสัญญาณบ่ค่อยดีปานใดเด้อพี่น้อง โอ้ตัดไม้ทางนั้นบัดนี้ อ่า
แม่เอ้ย
<laughs> ลงมากินน้ำก่อนเด้อ น้ำกินในก่อนเด้อ เออเอาเนาะเอามาพริกก็ได้พอ ว่าถึงเรื่องอันเรื่องเรื่องระเบียง ระเบียงที่ว่ามันมีหม่องนั่งในแบบนี้ มักอยู่บ่
มักอยู่งาม
ฮะ
งาม
พอเฮ็ดได้อยู่บ่ เจ้าเฮ็ดได้อยู่บ่
ได้
ได้อยู่บ่
ได้
เออ
ได้
<laughs> เออแต่คิดว่า อ่าระเบียงแบบนี้เนาะ ใส่ใส่นี่ประมาณ
นะละอ้อ
ใส่ตัวนี้
จัก
เย็นตะกู
เออแปะไม่
แบบนี้เออใส่ตัวนี้
ใส่ใส่สามบ่ใส่สามบ่คือใส่สอง
สามตัวนี้ก็อัดเลยตัวนี้ อัดใส่แผ่นผ้าเลยตัวนี้ใส่ปองเยี่ยมตัวนี้
เอาตัวนี้ใส่ปงเยี่ยมบ่
แม่นตัวนั้นไม่บอกจัน
เอาเอาบ่ อ๋อ คันสิว่าก็ หม่องนั่งใส่นี่บ่
แม่นใส่ตัวนี้มันจริง เดี๋ยวขยันพ้นพระเดี๋ยวยามพ้นลงมาทุกคนเราจะอัดเลย
โอ้มันสาดอยู่แล้วนั่นเปียกอยู่แล้ว
อัดเลยใส่ปองเยี่ยมให้
อืม
เนี่ย แทน
อืมบัดนี้ถ้าถ้ายกตัวอย่างนี่ถ้าเฮาใส่นี่เฮาสิใส่มุมใดนี่มันจังสิงามพอ
ตัวนี้ตัวนี้กับมือนึง
ใส่ข้างหน้าอย่างเดียวบ่
แม่
อันตัวนี้ได้
อืม
หนึ่งสองนี่บ่
ลอง
ข้างๆตัวนี้ได้บ่ใส่บ่
ไม่ใช่แล้วผักใส่เป็นผ้าอยู่อัดไปเลย
อ๋อ
ใส่โซ่นี้
ใส่ไปนี้เนาะ งามอยู่บ่น้องน้ำ
งามแนวใดก็งามหมด
อ๋อจะดีได้ขึ้นขึ้นอยู่กับเจ้าของเฮือนได้ อ่า
แนวใดก็งาม
อันนี้ทางมันพ่อเพิ่นส่งมาให้เบิ่งผู้ที่เพิ่นสมทบช่อยนี่แหละ
โดย
เพิ่นให้มาถามเบิ่งอีก
แบบนี้ก็คือว่าบ่ได้ใช้แล้วลูกติ่ง
อ๋อแต่ว่าถ้าตัวนี้ใช้ลูกติ่งบ่ได้บ่
บ่ได้เลย
อ่ามันก็บ่ได้แล้วซะนี่เนาะ
อืม
ไอ้ไปทางที่ล่ะแล้วไม่ชอบลูกติ่งนั่นมาลวงกี่ช่องจะปล่อยกี่ช่องจบเลยชอย
เออ เพราะว่าในแบบนี้มันบ่มีลูกติ่งเนาะ
แม่น แม่นบ่มีลูกติ่ง
มันใช่ไม่ได้ไม้สิบแปดกั้นซื่อเนาะ
มีแต่มาสิบแปดอย่างแบบมาเจาะบิลักกันเนี่ยช่องนะ เจาะแปนเนี่ย
เออบ่แล้วบ่เนาะ
อย่าเจาะบิชอยบิแปนช่อง
เออ
นั่นเลย
เออแม่นแม่นเนาะเพราะว่า
บ่ใช่ลูกติ่ง
เพราะว่าแบบนี้บ่มีลูกติ้งพี่น้องเอ้ย
บ่มีลูกติ่งแบบนี้มีแต่ใส่ลักวันนี้วันนี้
อืมๆ
วันนั้น
อืม
แม่นเลยเลย
เออรุ่นกันนะปะให้
นี่บนลูกติ่งเลยเลย
บ่มีลูกติ้ง
บนมีลักวันตรงวันตรงจะเจาะบิแปนช่อง
กี่ล้อ ได้ได้นี่ครับทีนี้
อ๋อแต่ว่าเฮ็ดนั่นได้อยู่เนาะ
ได้
อ๋อโอเค
ตามตกลงนั่นแหละ
อืม
เออเอาซะอันนี้เฮาพูดคุยกันซื่อๆเด้อ แต่ว่าเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดนี่เฮาสิแจ้งบอกทางพ่อเพิ่นอีกก่อนเทื่อหนึงก่อน ว่าเพิ่นให้มาถามทางน้องน้ำว่ามักนำบ่นะ
แจ้งว่าคือว่า
เออแต่
แจ้งไว้ไว้เห็นเวลาก็เฮ็ดตัวนี้แล้วมุ่งแล้วผมจะเฮ็ดตัวนี้ก่อนก็ได้
อืม โดยโดย
ที่ใช้ตัวนี้นะให้แก้ไขให้มั่งตัวนี้ว่า
อืม
เวลาอีก
บ่คันได้คันได้เฮ็ดแล้วบ่มากบ่ได้แล้วตัวนี้นี่
ไปตัดแล้วตัวนี้ นั่นแหละ
อ่าโดยบ่ยากหรอกเดี๋ยวได้คำตอบมื้ออื่นเด้อ
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวสิแชทถามทางว่าเพิ่นแล้วก็มันบวกกับบัดชื่อลูกติ่งมาเด้เนาะ
แม่
มันก็ก้ำกึ่งกันแล้วบัดนี้
ทำเป็นเงินภาษีเลย
อืมเพราะมันใส่ลูกติ่งบ่ได้พี่น้อง
อะไรก็ใช้ลูกปิง
อื ม โอเคโอเคเอาสตามนั่นเนาะแต่ว่าทางน้องน้ำนี่มักเนาะ
โดย
แต่ว่าลูกติ่งมาบัดใช้บ่ได้บัดนี้เนาะเอาไปคืนมันก็บ่คักปานใดเนาะ เอาบ่เป็นหยังอันความตัดสินใจเดี๋ยวทางผู้ใหญ่เพิ่นแจ้งมาเดี๋ยวอ้ายสิมาบอกอีกทีหนึงเด้อ
โดย
อ่าตัวนี้นะมันก็บ่ยากหรอกพี่น้องเพิ่นฝากมาถามเฮาก็ตามจุดประสงค์ที่เพิ่นอยากซอยเนาะเฮาก็พูดคุยนํกัน
โดย
อ่าเอาเอาละเนาะตามนั้นแล้วซะ พากันกินเด้อน้ำเด้อ
จ้าจ้าจ้า
จ้าจ้าจ้า
เอ่ออากาศก็มันเอ้าฮ้อนครับ
<laughs> เราเลยเตรกัน
นี่
แต่ว่าน้ำก้อนบ่มีได้เนาะ
เราปรุงไว้นะ
อ่า
แหละ
ใช้จอกได้น้องหาจอกให้ทางช่างเพิ่นมีบ่
เออ
อ่าจอกแก้วหั่นแหละเนาะ
มาทุก ตะย้อยไร
เอามามีแต่น้ำขมๆนี่
เอาเจ้ากินบ่ได้บ่น้ำตัวนี้
ไอ้แล้วกันเห็นกันมวนกัน
นี่เอาวักตลกนะจะได้ฟังเฮ็ดนำกัน
เอ
แบบนี้
อ
มวนกัน
แหละเคยเว้าหยอกกัน
กูมือ มันจะว่าหยอก
เป๊ปซี่อันมันก็หวานเนาะ อ่า
โอ้ยฉันหลักฉันเลาะละฉันกระเต่าละฉันเลาะนะ
<laughs>
วันไหนน่าจะหัวคาราบาวถูกไหม
เอาเนาะกัดเกียนรอไม่ฟาเชล่าเขาเป็นลมเลยเนาะ
เขาเป็นลมเลย
จังจังว่ากันเนาะเขาเป็นลมเลยก็ได้
สักทีมาบ่มื้อนี้บ่
อาจจะมามา
ชั่วโมงจนน่ะ
มุงมือ
มาก็ยันค่ำหมดแล้ว
ทำก็ยาก
เพราะว่ามันไกลเด้ ยันเขาเจ้าสร้างมาแต่เซโปนพุ่นบ่จัก
มื้อนี้มีแต่แล่นใส่แต่พัดลมนี่มื้อนี้
อืม
มื้ออื่นต้องได้มุง
อืม
ภาษาหมอกแห้งเลยภาษาหมอกแต่หมอก
<laughs>
มันง่าย
แม่นนั่นแหละเนาะ เออ ไปเอาแหละเนาะพากันจัดแจงเอาซุมเจ้าเนาะ จังว่ากันพี่น้องให้รอรุ่นสังกะสีเนาะสีหยังเด้นี่เนาะ
สีฟ้า
สีแบบใดน้องน้ำเลือกเอาเอง
สีหยัง
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
แม่
แล้วจะป้า
เอ
ป้ามาแล้วก็บนชินชิน
อ สีเงินสีน้ำสีฟ้านี่แหละเนาะ
สีฟ้านี่
งามงามสีนี่แหละสีที่ผู้เชียงมักแสดงมาสีนี่ ทุกหลังที่ที่เฮ็ดแบบสีไปคือเฮือนน้องปูนานบ่ งามสีนั่นนะ สีมันเป็นสีฟ้าสีนี่ <laughs> เออเอาสันไม่ได้ว่านั่นเด้อไอ้เดินทางไปต่ออีกก่อนเด้อ
โดย
จังว่าจังคุยน้ำกันเดี๋ยวคันว่าคำตอบจังไรเดี๋ยวมื้ออื่นสิมาแจ้งอีกทีหนึงเด้อตัวนี้เด้อ อ่าเพราะว่าคำตัดสินใจเดี๋ยวเฮาตัดสินใจบ่ได้เพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นผู้ใดเนาะ ว่าสิจังใด จังว่ากันเนาะ เอาสบายดีทั้งน้องน้ำเด้อ
สบายดี
โอ้ยไปเด้อช่างเด้อ
จ้า
โดยโดย อ่ะเนาะ อืม โอ้เอาเนาะแผ่นบ่พอ ขาดอยู่ประมาณ สามสี่ แผ่นนี่แหละ ปึ๊บเอาเนาะ มาพูดมาคุยน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับทาง อ่าระเบียงแบบแบบนั่งเนาะทางพ่อเพิ่นให้มาถาม แต่เฮาได้คำตอบเห็นน้ำกันนะสิกะ เดี๋ยวสิคุยกับทางผู้ใหญ่เพิ่นละกะบ่เสียงสิมาแจ้งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นมาจังใดเอานี้ อันนี้คือเฮาพูดคุยน้ำกันซื่อๆเลยพี่น้องเด้อบ่ได้แม่นว่าจะให้เฮ็ดเด้อได้ เนาะ อ่าพูดคุยน้ำกันก่อน อ่าเดี๋ยวว่าจังใดก็จังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ ลาพี่ลาน้องไปก่อนพบพ้อกันในคลิปหน้า บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อสบายดี